ประมาณแสนล้านคิวได้ มาเยาวราชเพื่อมากินปลาหมึกคนเยอะมาก คิวยาวมาก แต่ก็จะรอเพื่อจะกินปลาหมึกที่รสชาติอร่อยอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า น้ำจิ้มอร่อยมาก แล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราชนะฮะ เราจะมาหาอะไรกินกันแถวนี้ เห็นร้านตรงนั้นเขารอเยอะมาก ไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรเมื่อกี้ ร้านอะไรเมื่อกี้
ไหนหาข้าวเหนียว
อ๋อข้าวเหนียว เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้านะฮะ
ร้านไส้ข้าว
โอ้โห ทุกคนดูดิ ดูตรงนั้น ดูคน เยอะเลย คนเยอะมาก ข้างในก็จะมีของกินเยอะแยะเลยนะฮะ นอกจากคนจะเยอะแล้ว ยังไม่มีที่นั่งกินเลยดูดิ เห็นไหม แล้วแวกข้างหลังด้วยอีกเยอะอีกไกลเลย ตอนนี้เจอคนล่านค่ะ
สัตว์ตบหน้ามึงน่ะ ว่าไงครับพี่บีพี่บีกับพี่ชี
เมื่อกี้ผ่านร้านปลาหมึกที่คิวเยอะๆ ถ้าเราจะไปกินนะ เราต้องรอคิวเป็นชั่วโมง เนี่ยร้านปลาหมึก โอ้โห นี่เป็นร้านปลาหมึกเจ้าดังเลยนะ คิวยาวมากเนี่ยจะสั่งอะไรก็มายื่นตรงนี้ แล้วก็ไปรับของตรงนู้น ออเดอร์ตรงนี้ ต่อคิว คิวยาวถึงโน่นเลยดูเห็นไหมมึงดูคิว คิวยาวถึงโน่นเลยเห็นไหมดอก
อันนี้คือคนเข้าแถวต่อคิวเหรอ
ดูขึ้น ใช่ เนี่ย มึงดู ดู คนมันน้อย โอ้โห ประมาณแสนล้านคิวได้นี่คือมาเยาวราชเพื่อมากินปลาหมึกใช่ปะ ใช่ไหม
ปลาหมึกอยากกินปลาหมึก
อยู่นี่รอก่อน มาเยาวราชเพื่อมากินปลาหมึกย่างนะฮะก็จะบอกว่าคนเยอะมากคิวยาวมาก แต่ก็จะรอเพื่อจะกินปลาหมึกที่รสชาติอร่อยอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า ที่อินเสิร์ตเข้าดูเมื่อกี้คือปลาหมึกน่ากินมากเลย แล้วก็เป็นกองเยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวรอก่อนตอนนี้รอคิว
ที่มาหิงแม่
นี่ฮ นี่อันนี้คือเมนูเลือกเมนูได้หรือยังจ๊ะ จะเอาอะไรวันนี้ วันนี้จะมากิน หมึกกล้วยแล้วก็
หมึกกล้วยกับ ปากปลาหมึก
ปากปลาหมึก กับ
โอ้ยเหนียวเลยอ่ะ
น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มฉ่ำๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวกินกันนะฮะเดี๋ยวรอคิวประมาณสัก100คิวได้ เมื่อวานอย่างเมื่อกี้เดี๋ยวอู้ดังอีกอะ
มันก็เหลือผู้ชาย
ประมาณ100คิวได้ ยาวมาก เดี๋ยวเรามารอชิมกันรสชาติจะอร่อยตามที่รอคิวนานๆแบบนี้หรือเปล่านี่คือ มาเยาวราชเพื่อมากินปลาหมึกย่างนะฮะ ตั้งใจมาเยาวราชเพื่อมากินปลาหมึกย่างแล้วก็มาเดินดูของอะไรพวกนี้เห็นไหม นะเขารอคิวเนี่ย ฉ่ำๆขอบคุณครับ ได้มาแล้ว นี่ ทุกคนดูน้ำจิ้ม พริกเยอะมาก โอ้ดู ความเห็นเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันนะฮะเดี๋ยวหาที่กินก่อน และแล้วเราก็ได้มาแล้วนะฮะหลังจากที่รอคิวมาเป็นร้อยล้านคิว ปลาหมึกชื่อดังในย่านเยาวราชนะครับดูพริกทุกคนดูพริกนี่ เพลงนี้โดนได้ขับติดกว่าอีก
ชิมจ้า
ฟิลมากอาชิมแล้วนะฮะ
เด็ดไหม
พริก
พริกจุกจุก
น้ำจิ้มอร่อยมาก ได้บรรยากาศได้ feel มากเพลงด้านข้างแพนไปเห็นไหม
ที่จอดรถ
ได้ feel มากมันนั่งกินปลาหมึกข้างถนนนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันต่อตากล้องไม่ดูเลยอ่ะ อันนี้ส่วนปากมันกะ
อันนี้คือปากปลาหมึก
ปากปลาหมึกเหรอ
เป็นไง เหมือนลูกชิ้นไหม
ก็อร่อยนะ แต่ต้องกินกับพริกเยอะๆน้ำจิ้มมันหวานๆเผ็ดๆนะครับนี่นะครับ ตัวเนี้ยอุ้ยหนวดปลาหมึก ยั่วๆจ้า
ฉันอุตส่าห์จองหนวดปลาหมึกไว้
นี่เยอะเหมือนกันหนวดเนี่ยเยอะ อ่ะชิม
โอ้ยอีนี่อายกูอายของ
ทำไมลองชิมดูดิอร่อยไหม เป็นไงบ้างครับ นี่คือ
เผ็ด
ดูพริกดิ เอาเบลชิมพอ
อุ้ยเธอคนจะกินอันนี้ นี่จิ๋วมันกินมาแล้ว
อร่อยมากทุกคน ก็สำหรับใครที่ได้มาแถวเยาวราชลองมาชิมดูกันได้นะครับ ถามว่ารสชาติอร่อยไหมอร่อยมากแล้วก็น้ำจิ้มเผ็ดสะใจมากทุกคนดูพริก ใครได้มาแถวเยาวราชมาลองชิมดูคือคลิปนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนนั้นโปรดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้า